Daddy กินน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลอีกแล้ว มันมีประเด็นว่ามันกระตุ้นอินซูลิน
อืม
แล้วมันก็เป็นสารก่อมะเร็งด้วย
ที่ปักหมุดอยู่เนี่ยบนช่องนะเข้าไปดูกัน วัดพร้อม ร้อยสิบ จะบอกแล้วว่ามันไม่ได้กระตุ้นการดื่มน้ำอัดลมเนี่ยไอสารให้ความหวานทดแทนแบบเนี้ยเช่นสารเอสปาร์แตมคือทาง ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาจัดเป็นคลาสของ ทู บี คือไอ้คลาส ทู บี เนี่ยมันเป็นคลาสที่เขาเขียนว่า possible carcinogen มันหมายถึงว่ามันอยู่ในคลาสที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็ง daddy น้ำหนักตัวประมาณเจ็ดสิบกิโลกรัมใช่ไหมครับกินได้มากขนาดไหนนะนี่เท่านี้ สิบสี่กระป๋องน้ำอัดลมแบบไม่มีน้ำตาลสิบสี่กระป๋องคำถามคือดื่มหมดเหรอซึ่งสิ่งที่ daddy จะบอกคือว่า daddy เนี่ยที่กินอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นประจำคือตัวนี้ครับ NUVIV โฟร์ in วัน Solution ตัวนี้แหละครับตัวนี้มีสาร Resveratrol เขาเป็น Resveratrol Cell Matrix ครับคือได้รับรางวัลโนเบลจากสหรัฐอเมริกาครับมาถึงสองปีซ้อนครับใครที่เป็นเบาหวานการทำงานของตับอ่อนเนี่ยจะสามารถผลิตอินซูลินได้ดีขึ้นเบาหวานสงบได้ค่าการอักเสบเนี่ยเยอะมากในร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยการลดค่าการอักเสบเหล่านี้จะสามารถทำให้โรคเรื้อรังกลุ่มของ เอ็น ซี ดี ความดันไขมันหัวใจรูมาตอยด์เกาต์ต่างๆนานาเนี่ยสงบได้ครับและนี่คือการทำงานของศาสตร์ชะลอวัย Resveratrol เนี่ยแหละคือพระเอกหลักของเราครับงั้นคำตอบเนี่ยคือ NUVIV โฟร์ in วัน Solution ตัวนี้แหละครับ